ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วครับ เอฟ ซี พ่อแต้มจะพามาสรุป เลขที่พ่อแต้มได้มาครูบาอาจารย์มาเนาะครับเนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลทั้งของ พ่อแต้มนำ ยี่สิบสองสำนักเนาะครับเนาะ พ่อแต้มนี่เริ่มจากปู่สามแปดครับ เอฟ ซี ปู่สามแปด อันนี้โค้งแรกที่พ่อแต้มได้ไปเอาแต่ว่าปูปูคำนวณผิดนะครับ เนี่ยปูคำนวณผิดเลยบ่เอา อันนี้พ่อแต้มไปโค้งที่รอบสองนี่ครับค่อยแมน ล่างอย่างเดียวนะครับด้านล่างนั่นเนี่ยวิ่งหกปูให้มาวิ่งหกจับคู่มีหกหนึ่งหกสองหกสามหกห้าเนาะครับเนาะ ปูเนี่ยแห่งหกสองกับหกสาม นี่คือล่าง ครับ เอฟ ซี ส่วนบนปูว่าวิ่งหานะครับ ปูจับคู่ให้มากมีแปดสองห้าแปดสามห้าสองห้าสามห้าแค่นี้นะครับบน นี่ครับที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลักสิบบนหลักหน่วยบนของปูปูสามแปดนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคือหลักสิบ หลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ครับ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อมักก็เอาไปแคปหน้าจอไว้เอาไปเบิ่งมักตัวใดเขาก็เอามาจับคู่กันในนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าปูเพิ่นเน้นออกมาแล้วเพิ่นดึงมาห้าตัวเดียว ห้าสองห้าสามนี่นะครับ นี่คือปูสามแปดนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผมไปต่อ อันนี้ปูห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ ปูห้าเจ็ดแปด บนล่าง วิ่งแปดกับห้า จับคู่แปดหก ห้าหกสองหกสองห้านะครับเนาะคือนี่คือปูสามแปด แคปหน้าจอครับผม ปูห้าเจ็ดแปดนะครับเนาะ ครับ ปานี้มาต่อที่ของพ่อศักดิ์ครับ เอฟ ซี พ่อศักดิ์เพิ่นให้มาบน ห้ากับเก้า จับคู่เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหนึ่งแต่พ่อศักดิ์เราตัดเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งออกนะครับเนาะ พ่อศักดิ์เราเน้นให้เก้าห้าตัวเดียว นี่คือเลขพ่อศักดิ์นะครับเนาะบนอย่างเดียว เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อไปต่อ ไปต่อที่ปูสี่ศูนย์นะครับเนาะปูสี่ศูนย์บน บนอย่างเดียว จับคู่สี่ห้า โอ้ เลขจับคู่มีสี่มีห้ามีเจ็ดมีแปดนะครับเนาะจับคู่สี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปด นี่คือเลขปูสี่ศูนย์นะครับเอาแคปหน้าจอครับผม มากระจัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับผมไปต่ออีกเนาะครับเนาะหลายสำนัก อันนี้คือพ่อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะพ่อช่างคม กับบนล่างวิ่งเก้ากับศูนย์ จับคู่เก้าสี่เก้าสาม ศูนย์สี่ศูนย์สาม สังคมเพิ่นเน้นให้เก้าสี่ศูนย์สี่ ศูนย์สามนะครับเนาะ ครับนี่ก็พ่อสังคมงวดที่ผ่านมากับเข้าห้าศูนย์เข้าตัวกลับของเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับพ่อช่างคม ครับไปต่อครับไปต่อ พ่อวิชัยล้านแตก นะครับ บนวิ่งเก้า เก้าหก สามหกสามศูนย์ ล่างวิ่งหก จับคู่หกสามหกศูนย์หกหนึ่ง นี่คือพ่อวิชัยล้านแตกนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับของพ่อวิชัย เน้นที่สามหกสามศูนย์ เก้าหก ครับเนาะ ไปต่อครับไปต่อ ปูกูแก้วนะครับเนาะปูกูแก้ว บนล่างสี่กับหก จับคู่หกหนึ่งสี่เก้า นะครับ เน้นที่หกหนึ่ง ครับ เอฟ ซี คือปูกูแก้วนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับไปต่อ พ่อใจดีหรือว่าพ่อสุดเนาะครับเนาะเต็มสูตร นะครับบน หกแปดเก้า เรียกสามหลักนะครับเนาะหลักหกมีหกสามหกหก หกสี่หกห้า หกแปดหกเก้านะครับหลักหกมักตัวใดเขาก็เอาเจียหน้าเอา ส่วนหลักแปดก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม แปดห้าแปดหกแปดเก้า ส่วนหลักเก้าเก้าสองเก้าสามเก้าสี่พอที่นี้เราเน้นที่เก้าสี่ตัวเดียวหลักเก้า นะครับเนาะเก้าห้าเก้าหกเก้าแปด นี่ครับเบิ่งเอาเนาะครับเนาะมักตัวใดก็จัด ไป ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับชุดเต็มของพ่อสุดพ่อใจดี ครับไปต่อครับผม พ่ออีเลขวิ่งไม่เคยหลุดนะครับเนาะพ่ออีบนวิ่งหก จับคู่หกเจ็ดหกเก้า ล่างวิ่งสี่ สี่หนึ่งสี่สองเน้นที่สี่สองนะครับเนาะนี่คือพ่ออี เลขวิ่งไม่เคยหลุดนะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับไปต่อที่ปูเจ็ดสองนะครับเนาะ ปูเจ็ดสองนี่เลขวิ่งเพิ่นในตารางนี่ นี่คืองวดที่สองงวดนั้นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าจับคู่บ่เข้างวดที่ผ่านมาแต่ว่าเลขในตารางเพิ่นเข้างวดนี้ก็เบิ่งเอาครับ เอฟ ซี สูตรที่หนึ่งศูนย์กับเก้าสูตรที่สองสองกับสาม สูตรที่สามหกกับเจ็ดแต่ว่าปูจับคู่ให้บนล่างเนาะครับเนาะห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้านะครับ ปูเจ็ดสอง แคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อนะครับเนาะไปต่อไปต่อ ปูศูนย์เจ็ดสรุปโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี บนห้ากับหกเน้นที่หก จับคู่หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เน้นหกหนึ่งนะครับเนาะ แปดหกหนึ่งเลขสามตัวหกหนึ่งหกสองหกสามงามเบอร์ตัวครับเลขตรงนี้ ครับส่วนล่างเลขติด มีห้ามีสองมีสาม ปูจับคู่ให้เนาะครับเนาะปูศูนย์เจ็ดห้าสองห้าสาม เจ็ดสองเจ็ดสาม เก้าสองเก้าสามศูนย์สองศูนย์สามเลขสามนะครับ <laughs> ครับเน้นที่ห้าสองตัวเดียวแต่ว่าตัวเพิ่นบ่เน้นเฮามักเฮาก็จัดเอาได้ เอฟ ซี เด้อ ครับเนาะนี่คือปูศูนย์เจ็ดนะครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมไปต่อยนะครับเนาะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะครับ ปูเจ็ดสองนี่โค้งสุดท้ายสุดเต็ม นะครับ หกศูนย์หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสาม นะครับวันนี้ล่างครับ เอฟ ซี ล่างหกสามหกสองกันหกสี่เป็นเน้นที่หกสามหกสองนะครับเนาะ ปูเจ็ดสองส่วนบน จับคู่สี่หกศูนย์สี่หกเก้านี่ครับ อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะครับเนาะปูเจ็ดสอง แคปหน้าจอครับผมชอบตัวไหนก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ครับ อ้าวหมดแล้ว มาเบิ่งอันนี้บาทนี่ครับ เอฟ ซี เอาท่านี้ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อครูบาอาจารย์ที่ผมได้ไปเอา เรียกเล่าพัฒนานำมานำ นะครับเนาะแต่ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆครับนี่คือเลขแม่ตะเคียนครับ เอฟ ซี สัตว์บ่ครับ เลขเด็ดแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะแม่ตะเคียนทองให้โชคบนล่าง หนึ่งกับหกนะครับ จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หลักหกมีหกศูนย์หกสองหกสามหกเจ็ดหกแปด อันนี้พอเตรียมมักส่วนตัวนะครับเด้อหกสามนี่แต่ว่า เอฟ ซี มักตัวเด็กกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ เลขแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม แม่ตะเคียนทองให้โชค ครับ ต่อมาต่อไป วันต่อมาต่อไป <laughs> ต่อไปวันที่สิบหกธันวาคมหกห้า สรุปโค้งสุดท้ายเซียนพี่ไม้นะครับเนาะ เซียนพี่ไม้เด่น บนเด่นเก้าตัวเดียวจับคู่เก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปด นี่คือเลขเซียนพิมายนะครับเนาะ ส่วนเลขล่างเด่นสี่จับคู่สี่สองสี่ห้าสี่เจ็ด นี่ครับแคปหน้าจอไปดูครับผม เอฟ ซี ไปเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ พ่อแต้มก็ได้เว้าไปนำเก้านี่ส้นกันหลายแทบทุกอาจารย์เด้อครับเด้อ เอฟ ซี พ่อแต้มจะบ่ได้สรุปตัวเลขให้ เนาะครับเนาะแต่ว่าเก้านี่รู้สึกว่าแทบทุกอาจารย์ ส้นกัน ครับนี่เลขรัฐบาลไทยเซียนกทมเนาะครับเนาะ เซียนกทม บน วิ่งลูดบนล่างนะครับหกกับเจ็ดนี่หกกับเจ็ดวิ่งบนล่างเพิ่นว่ามั่งสี่ บนหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับหลักสิบหลักหน่วย จับคู่หกศูนย์หก หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เลขสามตัวกับหกเจ็ดศูนย์แปดหกหนึ่ง แต่ว่าคัน เอฟ ซี บ่มักที่มันจับคู่เขาก็สามารถจับไปได้อีกเนาะครับเนาะถ้าจับเบิดก็จะเป็นเก้าคู่ แต่ว่าเซียนกทมมันจับให้สี่คู่ นะครับ บัดนี้ล่างครับล่างก็มีห้าหกเจ็ดคือหลักสิบเนาะครับเนาะหลักหน่วย สองสามสี่ จับคู่หกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ ครับ ก็จับไปได้อีกเนาะ เอฟ ซี ขามัก เอฟ ซี ก็จับเอาก็ได้เนาะครับเนาะอันนี้ เพิ่นจับมาให้ซับนี้ เอาขอให้โชคๆมันๆครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ดูครับผม ครับผมไปต่อครับผม เลขเด็ดเลขดังจากเซียนชัยวานครับบนล่าง สามกับหก สามจับคู่สามหกสามเจ็ดสามแปด หลักหกศูนย์หกสองหกห้าหก นี่ครับเซียนชัยวานงวดที่ผ่านมากับเขานะครับ เขาห้าศูนย์ เขาตัวกลับเพิ่น วันนี้ก็ตามกันต่อมักตัวใดเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ อันส่วนพ่อแต้มเน้นได้พ่อแต้มมักหลักสาม <laughs> ก็เลยทาสีไว้ เอาแคปหน้าจอครับผมเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่ออีก ครับเลขเด็ดครับ เอฟ ซี บานนี้เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว นะครับเนาะวันที่สิบหกธันวาคมหกห้านี่ เป็นเลขบนล่างเด้อครับเด้อเลขในตารางมันก็มีสามมีแปดมีหนึ่งมีหกมีเก้ามีเจ็ด ถ้า เอฟ ซี บ่มักซุ่มจับคู่ไว้ เอฟ ซี สามารถจับเอาในนี้ก็ได้เนาะครับเนาะ จับคู่หกสามแปดสามเจ็ดสามหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ นี่คือเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวขอให้เขาอีกปังๆอีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ แคปหน้าจอ ครับไปต่อ ของอาจารย์ดาวดวงใหม่นะครับเนาะอาจารย์ดาวดวงใหม่เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับได้เป็นอมนุษย์ต่างดาวนะครับอันนี้อันเก่าเพิ่น งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขอาจารย์ดาวดวงใหม่นี่ ศูนย์ห้าศูนย์แปดเข้าตรงๆงวดนี้ห้ากับเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าเจ็ดตัดนะครับนอกกับห้าศูนย์ ก็คือหลักห้า เน้นที่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้านะครับ หลักเก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดเน้นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ นะครับโอ้เก้าห้า <laughs> เอาแคปหน้าจอครับผมกับอาจารย์ดาวดวงใหม่นะครับเนาะ ครับ ครับ เลขเด็ดเซียนหนองคายเนาะครับเนาะวันที่สิบหกธันวาคมหกห้า บนล่างนะครับ เอฟ ซี หกกับเจ็ดนะครับเนาะ หลักหกมีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกแปด หลักเจ็ดมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะมักตัวเด็กเข้ากองพิจารณาเอา นะครับนี่คือเซียนหนองคาย นะครับเนาะเอาแคปหน้าจอครับผม ผมไปต่อครับไปต่อ หวยซองเงินล้าน งวดที่ผ่านมากับมาน้ำกัน หากับศูนย์มาน้ำกันเนาะครับเนาะ งวดนี้เป็นจังไดครับ เอฟ ซี บนล่าง สามกับเก้า จับคู่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก อันที่แต้มซีไว้เนี่ยพอแต้มมักส่วนโตนะครับเด้อ เอฟ ซี มักตัวเลขกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ครับนี่คือหวยซองเงินล้าน แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอไว้ดูนะครับเนาะ ครับ เอาไปต่ออีกเลขสูตรเลขกำลังวันครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมากับห้าศูนย์ เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะเลขกำลังวัน มีสามมีเก้ามีสองมีหกมีศูนย์เนาะครับเนาะ จับคู่บน สามกับศูนย์ถือว่ามานำกันสวน้อย เอฟ ซี โอ้เพิ่นจับอยู่ตัว มีสามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ว่าศูนย์แปดมันออกเราชิมาอย่างนี้ว่า เอฟ ซี พิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ครับบานนี้เลขสามตัวสี่สามหนึ่ง สองสามแปด เก้าศูนย์สี่นี่ครับเพื่อเลข สูตรกำลังวันเนาะครับเนาะของ <coughs> แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ดูเนาะครับเนาะครับ ผ่านไป เลขโอเซียนเลขวิ่งเนาะครับเนาะเลขวิ่งเลขนั้นบ่ บ่ทันหลุดจักเทื่อ นะครับเนาะเซียนเลขวิ่งบน อย่างเดียว เพิ่นให้มาหนึ่งกับเก้าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะหนึ่งกับเก้า วิ่งเก้า จับคู่เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้านี่คือเลขเซียนเลขวิ่ง นะครับ เก้าตัวเดียววิ่งบน ว่าเนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอครับผม เซียนเลขวิ่ง ครับผมไปต่อ อาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะอาจารย์ดาวดวงใหม่นี่คือ โอ้อาจารย์อมนุษย์ต่างดาวโอ้พ่อแต้มกับว่า ลงคำเก่าเนาะครับเนาะ เลขวิน เลขวินบนล่างมีศูนย์มีสามมีห้ามีเก้า จับวินกันนะครับ อาจารย์มันดึงลงมาก็มีศูนย์กับห้าเนาะครับเนาะ จับคู่ศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ หลักห้า ห้าสาม สามห้า ห้าเก้า เก้าห้า เน้นศูนย์สาม เก้าศูนย์ ห้าเก้า เก้าห้า ส่วนเลขสามตัวก็มีศูนย์ ศูนย์สาม สามห้าเก้านะครับเนาะนี่คืออาอาจารย์มนุษย์ต่างดาวโค้งสุดท้ายนะครับ เป็นไงมา เอาแคปหน้าจอครับผม ครับ ไปต่ออีก เหลืออาจารย์เดียวเนาะครับเนาะสรุปโค้งสุดท้ายวันที่สิบหกธันวาคมหกห้า พ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ บนล่างวิ่งเก้าตัวเดียวจับคู่สามเก้า เก้าสี่ เลขสามตัวก็มีศูนย์ สามเก้า หนึ่ง สามเก้า ห้า สามเก้า แปด สามเก้าเน้นที่ศูนย์ สามเก้า แปด สามเก้านะครับเนาะเลขสองหางเน้นๆของพ่อเซียนอุดร ครับทั้งหมดทั้งมวลในพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณเด้อครับเด้อทุกครูบาอาจารย์ ที่ให้แนวทางเลขพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็จะลืมนะครับเด้อพ่อแต้มขอเน้นย้ำคำเก่า ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะให้โชคๆลาภๆให้ถูกหวยรวยเงินกันถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใส่ปีใหม่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะครับปีใหม่ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ครับอ้าวคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม